ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะครับเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์จากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมประสานการรักษาอย่างเต็มที่ครับ วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและคณะกรรมการแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจนางสาวจตุพรสิงหัสดิตนะครับอายุ ยี่สิบ ปีราษฎรบ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง บ้านภูมิสรอนหมู่ที่ สิบสอง ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณก้านคอจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยถูกกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับบริเวณร้านสะดวกซื้อตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและก็ได้ส่งตัวเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานความช่วยเหลือและรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ต่อมาได้ส่งตัวไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนคนไข้มีอาการดีขึ้นตามลำดับครับจึงได้ส่งตัวกลับมารักษาตัวและพักฟื้นที่โรงพยาบาลศรีสะเกษเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมาปัจจุบันคนไข้คงนอนรักษาตัวอยู่ที่อาคาร เก้า บี ครับชั้น สาม หอผู้ป่วยหนักรวมโรงพยาบาลศรีสะเกษ อาการโดยรวมก็กระดูกสันหลังนะครับได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจนทำให้ระบบประสาทตั้งแต่คอบ่าไหล่นะครับและก็ท่อนล่างไม่มีความรู้สึกแต่คนไข้ยังคงพูดจาได้ตามปกติครับซึ่งทางคนไข้เองและครอบครัวต้องการให้ได้รับการรักษาต่อไปอย่างสุดความสามารถเนื่องจากคนไข้เริ่มมีความรู้สึกว่าเจ็บและปวดที่ ท้ายทอยตลอดจนคอบ่าไหล่ก็เริ่มมีความรู้สึกขึ้นนะครับจึงคาดว่าน่าจะมีการรักษาให้หายได้ทางครอบครัวจึงขอให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือในการส่งตัวไปทำการรักษาที่สถาบันประสาทวิทยากรุงเทพมหานครเพราะว่าที่นั่นจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางโรคสมองนะครับไขสันหลังและก็ระบบประสาทซึ่งก็เชื่อมั่นว่าน่าจะรักษาให้หายกลับมาเป็นปกติได้ครับ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน